วันนี้เราจะมาดูอัตราการ ย่อยสลายของ ต้นหญ้านะครับ พี่น้องครับ นะครับ ตัวนี้ครับหลังจากการตัดต้นข้าวนะครับ น้ำจะท่วมขังเราจะขังน้ำไว้นะครับ ส่วนต้นหญ้านะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นหญ้านะครับ ต้นหญ้าก็จะถูกน้ำขังไว้นะครับกำลังเริ่มเน่าสลายย่อยสลายนะครับ จะส่งกลิ่น มีกลิ่นเหม็นออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือ ต้นหญ้าจะกลายเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เป็นแร่ธาตุที่ดีให้กับต้นข้าวของเราต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ กลายเป็นกำลังย่อยสลายแล้วครับกำลังเน่าสลายอยู่ใต้น้ำนะครับ จะกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นข้าวของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงครับ อันนี้ครับกำลังเริ่มเน่าแล้วนะครับ ใบข้าว ใบหญ้านะครับ อันนี้ครับเห็นไหมเริ่มเน่าแล้วครับกำลังจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ เป็นปุ๋ยกับให้กับต้นข้าวของเรานะครับ อันนี้คือประโยชน์ที่เราตัดต้นข้าวและต้นหญ้านะครับ ดูนะครับว่าต้นหญ้าที่เราตัดไปแล้ว มันก็จะถูกน้ำท่วมขังนะครับ แล้วก็กำลังจะเน่าสลายกลายเป็นปุ๋ย อย่างดีเลยครับ เป็นปุ๋ยให้กับต้นข้าวของเราเลยครับนาข้าวอันนี้ครับ ส่วนที่ถอดยอดออกมานะครับ ตามทุ่งนาตามที่นาของเรานี่นะครับ จะเป็นต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวเกือบ เกือบเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในอัตราการเจริญเติบโตนะครับ ส่วนมากจะเป็นต้นข้าวที่ถอดยอดออกมา เยอะที่สุดนะครับ ต้นหญ้าก็จะ เน่าสลายนะครับ ให้ดู นะครับ เน่าสลาย กลายเป็นปุ๋ยนะครับ กลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดูต้นข้าวนะครับ ในนา นะครับ แล้วก็มาเจอไข่หอยเชอรี่ด้วยนะครับ วางวางไข่นะครับตัวนี้ อันนี้ก็เพิ่งวางไข่นะครับ ไข่สีโอรสอ่อนๆ เดี๋ยวหาหาตัวแม่ก่อน แม่น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เห็นไหมครับ ตัวแม่ไปแล้วบ่ โอ้ น่าจะไปแล้ว วางไข่เมื่อคืนนี้ ไม่เห็นครับ ไม่เห็นตัวแม่ อันนี้คือไข่หอยเชอรี่นะครับ ศัตรูอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำร้ายต้นข้าวของเรานะครับ เพิ่งวางไข่สดๆเลยครับ จะเป็นสีโอรสอ่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือไข่หอยเชอรี่นะครับ เห็นตัวแล้วนะครับ ตัวหอยเชอรี่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ที่อยู่ในน้ำนะครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่หอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ นี่ไง เห็นตัวแม่แล้ว ตัวแม่แล้ว อันนี้คือรังไข่นะครับ รังไข่ เดี๋ยวให้ดูรังไข่นะครับ นี่เพิ่งมาวางไข่นะครับ วางไข่ไว้ ตัวอันนี้คือหอยเชอรี่นะครับ เห็นตัวแม่แล้วครับแม่ ตัวแม่ของหอยเชอรี่ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆครับ นี่ไงครับ ตัวแม่ ตัวหอยเชอรี่ที่อยู่ในน้ำนะครับกำลังมาวางไข่ นี่ครับคือตัวไข่หอยเชอรี่และตัวหอยเชอรี่นะครับนี่ ตัวแม่แม่ หอยเชอรี่แล้วก็รังไข่นะครับ อันนี้คือตัวแม่นะครับ เห็นตัวแล้วนะครับ อันนี้คือหอยเชอรี่นะครับ ที่เป็นศัตรูพืชศัตรูต้นข้าวของเราตัวสำคัญเลยนะครับ